สองคนนี้เพิ่นก็หยุมกันดีดีเด้อพี่น้องเขาหากันยามไหนนี่เราจะเห็น อ่า การหยอกล้อของเพิ่นนะคะ ระหว่างครูชินจังกับอ่า น้องก้องนะคะ มื้อนี้ก็คือกันค่ะพี่น้องได้มีโอกาสได้เบิ่งอ่าคลิปของเพิ่นเนาะในการกินส้มตำ ในส่วนของน้องก้องนี่จักเพิ่นกินหยังแหละแต่ว่าเพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะแล้วก็ครูชินจังก็กินส้มตำค่ะพี่น้องกินส้มตำ กินส้มตำกะ และบัดที่นี้เพิ่นก็ซีดนะคะซีดตอนส้มตำแต่ที่แรกเพิ่นก็ใส่ซ้อนอยู่ค่ะพี่น้องใส่ซ้อนกินแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่พอค่ะนี่เพิ่นก็เลยบอกว่าในการกินส้มตำนี่ถ้า เขาเอิ้นว่าหยังอ่ะ อ่ามันต้องใส่มือแม่ค่ะพี่น้องมันจั่งสิแซ่บเนาะประมาณนั้นนะคะ เพิ่นก็เลยได้ใส่มือนะคะหยิบตอนอันบักหุ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ซีดซีดก็ซีดไปทางบ่าวก้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> อัน หมู่เฮาเบิ่งแล้วก็ย้านเป็นย้านค่ะพี่น้องน้ำบักหุ่งก็สิรู้เนาะว่ามันมันก็จะเผ็ดๆเค็มๆแน่เนาะย้านเข้าตาบ่าวก้องแหมเทิงย้านเข้าตาครูชินจังกับปานนั้นซีดโพดซีดโพพี่น้องเอ้ยอันเพิ่นก็หยอกล้อกันแหมอันเทิงสิป้อนกันเทิงอันสิใส่บ่าวก้องบ่าวก้องก็ฮ้ายติล่ะฮ้ายเป็นฮ้ายครูชินจัง บัดนี้เพิ่นก็เอาอันอันนั้นเนาะ อิหยังอะผักอันนั้นบ้านเฮาแหมผักพายแหม เออเอาผักพายมาบีบบีบน้ำออกเพิ่นก็ถามกันว่าบีบออกเฮ็ดหยังนะอันครูชินจังก็เลยบอกว่าก็บีบออกตั่ว กินผักพายนี่มันก็ต้องบีบคั้นน้ำมันออกก่อนพอบีบแล้วบัดนี้เพิ่นก็มาคุยกับอัน บักหุ่งอีก เพิ่นก็ซีดอีก น้องก้องก็ฮ้ายเพิ่นอีกติล่ะค่ะพี่น้องเอ้ากันจนบ่ามื้อนี้สำหรับอันการเบิ่งคลิปสองคนนี่ก็ถือว่าฮาฮาทุกคลิปนะคะพี่น้องมีอิหยังมา หยอกล้อกันมีอิหยังมาแบบ แกล้งกันอยู่เรื่อยนะคะสำหรับน้องก้องกับครูชินจังนี่ก็รู้สึกว่าเบิ่งแล้วคลายเครียดนะคะพี่น้องคลายเครียดเลยถ้าเพิ่นได้อยู่นำกันนี่ขาดอีกผู้หนึ่งน้องยูริอันนั้นบ่ค่อยปากค่อยเว้าดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าเวลาอ่าอ้ายสองคนนี่เว้าเพิ่นก็จะยิ้มอย่างเดียวล่ะค่ะสำหรับ น้องยูริเนี่ยก็ถือว่าอ้ายสองคนนี่มีบทบาทอย่างหลายต่อน้องยูริเลยนะคะในการแสดงออกในการเฮ็ดให้น้องคลายเครียดถือว่าได้คลายอ่าละลายพฤติกรรมน้องนะคะในส่วนที่ อ่าบ่ค่อยกล้าแสดงออกได้หลายเลยนะคะตามที่เราได้สังเกตเนาะในมุมมอง เอฟ ซี ที่มองมองผ่านจอนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่าก็ ถือได้ว่าน้องยูริเข้ามาในค่ายโตเกียวนี่ก็จะมี อ่าอ้ายสองคนนี่แหละที่มีบทบาทเฮ็ดช่วยให้น้องยูรินี่กล้าแสดงออกหลายขึ้นกล้าเต้นนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือทุกๆคนในค่ายนั่นล่ะค่ะบ่ว่าจะเป็นพี่ๆแดนเซอร์ครูกีตาร์นะคะอ่าแล้วก็แดนเซอร์คนอื่นจั่งน้องอาร์น้องชอปเปอร์จั่งซี้นะคะพี่น้องก็ คอยที่จะ อ่าหัดให้น้องยูริคือน้องยูรินี่จะเป็นหยังที่แบบว่าน่าฮักหั้นแหมค่ะพี่น้องผู้ใดสอนหยังหัดหยังให้ก็เฮ็ดหมดนะคะพี่น้องบ่ฮิบ่ตีนะคะ แต่ว่าก็ใน character ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องถ้า อ่าแม่นว่าออกมาบางบางจุดบางอันนี้บางคนก็อาจจะว่าบอกว่ามัน มันยังบ่ทันได้แม่นยังบ่ทันได้เป๊ะปานใดนะคะมันต้องคักกว่านั้นอีกนะคะพี่น้องก็คิดว่า ต่อต่อไปน้องก็คงจะดีขึ้นนะคะสำหรับน้องยูริเนาะแต่ว่าในมื้อนี้ก็คือเราพาพี่น้องมาเบิ่งสองคนนี่เพิ่นหยุมกันค่ะอ่าก็ ในในคลิปของเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องในคลิปที่เพิ่นกินส้มตำเนาะบ่าวก้องกับครูชินจังนะคะเพิ่นก็ อ่ากินส้มตำทางครูชินจังก็กินเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องบ่าวก้องก็จักเพิ่นกินข้าวกินหยังอิ่มมาแล้วก็บ่จัก แต่ว่า เพิ่นก็ได้อธิบายนะคะวิธีการกินส้มตำอ่าการเอา ผักมาคุยส้มตำ แถมหม้องซีดนี่ล่ะพี่น้องซีดโพดซีดโพย้านย้านแต่อั่นบ่าวก้องอั่นน้ำส้มตำเข้าตาบ่าวก้องแล้วจะแล่นหาน้ำบ่ทันนะคะก็เป็นอีก หนึ่งความน่ารักนะคะของพี่ๆในค่ายนะคะ ในค่ายโตเกียวมิวสิคเราจะเห็นอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับครูชินจังกับอ่าบ่าวก้องนี่คือเพิ่นจะ สนิทกันว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง ไปไสมาไสเพิ่นก็จะไปสองหนุ่มเพิ่นนี่ล่ะค่ะอ่าเวลาพูดคุย กับอ่า เพื่อนๆในค่ายก็เป็นปกติอยู่นะคะพี่น้องก็เฮฮาปาร์ตี้แต่ว่าถ้า เพิ่นเข้าแก๊งสองคนสามคนเพิ่นนี่ก็คือจะเห็นมุมมองที่น่ารักน่ารักเฮ็ดให้เราชาว เอฟ ซี นี่คือบ่ได้เครียดนะคะ จากที่เบิ่งมาติดตามมาก็ถือว่า อ่าสองคนนี้นะคะบุคลิกเอกลักษณ์ของเพิ่นนี่แค่เห็นหน้าบ่าวก้องก็อยากหัวแล้วพี่น้องเอ้ยจักเป็นหยังนะคะทั้งๆที่เอ่อบทบาทบางบทบาทบ่ว่าจะเป็นในละครหรือว่าในการร้องเพลงนะคะพี่น้องจากที่เราได้สังเกตมาคือ บ่าวก้องขึ้นมานี่ก็จะ ยิ้มตลกไว้ก่อนน่ะแหมค่ะพี่น้อง ทั้งๆที่บางบทบาทก็คือมันซึ้งแหมค่ะ ในในละครเวทีที่เพิ่นแสดงเนาะ แต่ว่าก็เป็นอีก อ่า มุมมองหนึ่ง โดยเฉพาะการที่ อ่า เหมือนกับว่าเพิ่นเพิ่นแสดงบทบาทที่เป็นต้องเว้าไทยนะคะ แต่เราก็ย้าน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 บ่าวก้อง เพิ่นก็เป็นธรรมชาติของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือถ้าเว้าไทยก็ตกลาว คือจั่งเรานี่แหละ ตั้งแต่เราก็ยังถ้าถ้ามีบทบาทที่ต้องเว้าไทยเราก็ยังตกลาว เพราะว่าเราบ่ได้เว้าทุกมื้อนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่าภาษาไทยเป็นภาษากลางก็จริง แต่ว่าภาษาที่เราพูดคุยอยู่ทุกมื้อก็คือเราใช้ภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเข้าใจความรู้สึกของบ่าวก้องเลยแหละ ว่าการที่เราจะ อ่า ได้รับบทบาทที่ต้องเว้าไทยตลอดทั้งเรื่อง มันก็ต้องมีเกร็งมี <laughs> มันก็เลยออกมาแสดงออกมาประมาณนั้นนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ทุกๆคนที่ได้ได้เบิ่งได้สัมผัสก็คงจะรู้สึกคือกันนะคะว่า อ่า ย้านย้านบ่าวก้องนี่แค่แลดลาวออกมา มันก็แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็แก้ไขสถานการณ์ได้ได้ดีนะคะสำหรับบ่าวก้องนี่เพิ่นก็ไปตามน้ำได้ อันรวยไปตามน้ำว่ามันเอียนค่ะพี่น้องสำหรับบ่าวก้องเนาะก็เป็นเรื่องที่อันน่ารักน่ารักในมุมมองที่น่ารักของครูชินจังกับบ่าวก้องนะคะ อันนี้คาแรคเตอร์ของบ่าวก้องนี่ก็จักเป็นหยังคือกันค่ะพี่น้อง แนมเห็นหน้าแล้วก็ขำโลด อืม ถ้าผู้ใดบ่ขำนี่ก็ <laughs> เติบหนึ่งอยู่คือกันค่ะสำหรับบ่าวก้องเนาะ แต่ว่า อ่า เพิ่นก็เสียงดีนิสัยดีตามตามที่ครูชินจังได้รีวิวนั่นล่ะค่ะพี่น้องบ่ว่าครูชินจังหรือว่าน้องยูริอะมีการรีวิวกันและกันเนาะ เพิ่นก็ได้รีวิวในส่วนของบ่าวก้องนะคะ ก็รู้สึกว่า อ่า น้องจะนิสัยดีนะคะ แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนๆ อ่า ในวงนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ตามที่เพิ่นรีวิวเลย ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอกนะคะเราบ่ได้สัมผัสโดยตรง แต่ว่า อ่า คนรอบข้างเพิ่นเพิ่นเว้า อ่า นิสัยใจคอของบ่าวก้องก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ